สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะเซลล์ปุ้มขายรถ อีซูซุ ป้ายแดง วันนี้ผมได้มาพร้อมกับเจ้า อีซูซุ Mu X Ultimate คันนี้นะฮะ เป็นรุ่นท็อป มีอุปกรณ์ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างอยู่ในรถคันนี้ จึงทำให้รถคันนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ด้านหน้าของรถคันนี้นะฮะว่ามีอะไรบ้างอ่ะเริ่มต้นที่สีก่อน สีที่โดดเด่นสะดุดตาแบบนี้เราเรียกว่าสีน้ำเงินกราเซียไมก้านะครับ จะเป็นสีใหม่สำหรับรถ Mu X ก็จะมีให้ สอง รุ่นหลักๆ ก็คือรุ่น Elegant และรุ่น Ultimate นะฮะ สีน้ำเงินกราเซียไมก้าตัวนี้ แล้วก็ถัดมาที่ไฟเนี่ย ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะฮะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย ไฟแบบนี้เนี่ยเรามีมาให้ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นประหยัดเรียกว่ารุ่น Active Elegant หรือ Ultimate จะใช้ไฟหน้าแบบเดียวกันทั้งหมดแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนี่เป็นไง ไฟตัดหมอก แต่ไฟตัดหมอกเนี่ยเราไม่ได้มีให้ครบทุกรุ่น มันจะมีให้ตั้งแต่รุ่น Elegant แล้วก็รุ่น Ultimate เท่านั้นนะฮะ รุ่น Active จะยังไม่มี แต่ว่าเราจะมีช่องเว้นไว้ให้สำหรับใส่เพิ่มเติมได้สำหรับรุ่น Active นะครับ ถัดมาที่กระจังหน้านะฮะ เป็นแบบ Double Dimension นะฮะ จะเป็นสีเอ่อออกโครเมียมสีดำนิดนึง แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะสองจุดนะฮะ อันนี้เฉพาะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะ จะมีมุมด้านข้างด้วยนะฮะ ซึ่งระบบนี้ก็ยังจะมีมาให้ตั้งแต่รุ่นอ่า Elegant แล้วก็รุ่น Ultimate เท่านั้นครับ เดี๋ยวเราถัดมาที่ด้านข้างตัวรถนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กของรุ่น Ultimate รุ่นนี้เลยนะฮะ จะได้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แบบนี้ แล้วก็จะมีความกว้างของหน้ายางที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับนะฮะ ถัดมาก็จะมีกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สวยงามนะฮะ มองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืน บันไดข้างเป็นแบบสีดำให้ความรู้สึกดุดันเวลาขับนะฮะ ขออนุญาตดูมือจับนิดนึง มือจับขนาดใหญ่สอดมือเข้าไปได้ง่าย พร้อมที่เปิดนะฮะ เปิดและปิดก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้แค่เราเพียงเข้าเรามีกุญแจนะฮะ เปิดและปิดก็คือกดก็จะเปิดนะฮะ หรือกดอีกทีปิดล็อกก็ใช้ปุ่มนี้เลยนะฮะ นะครับเนี่ยครับด้านข้างตัวรถก็จะมีลวดลายของโครเมียมยาวมาตลอดถึงด้านหลัง ให้ความรู้สึกหรูหราดูดีนะฮะมาดูนี่นะฮะ ไฟแบบนี้ก็เช่นเดียวกัน เราไม่ได้มีให้เฉพาะรุ่น Ultimate นะฮะ คือไฟท้ายแบบนี้เราให้มาทุกๆรุ่นที่เป็น Mu X และนี่ก็คือไฟตัดหมอกด้านหลังฮะ เป็นไงครับ ไฟตัดหมอกด้านหลังก็จะให้ความสว่างชัดเจนเห็นสวยงามนะฮะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ให้เห็นชัดเจนว่าตัวนี้คือตัวท็อป ระบบ โฟร์ wheel drive ก็จะรับทราบรับรู้ได้ว่าตัวนี้คือตัวท็อปของรุ่นที่สุดแล้วนะฮะ มาพร้อมกับระบบนี่เซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะ นี่ด้านหลังทั้ง สี่ จุด แล้วก็จะมีระบบ step sensor ของเราที่เพิ่มเข้ามานะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ยมือจับเปิดก็สามารถล้วงเข้าไปได้ง่ายนะฮะ มีพร้อมมากล้องหลัง กล้องหลังสัญลักษณ์อีซูซุแบบใหญ่ๆชัดเจนนะฮะแล้วก็ตา Mu X นะฮะซึ่งตัวนี้จะมีให้ครบทุกรุ่น นะครับเนี่ยฮะ มาที่เป็นไงฝาถังน้ำมันก็มี ฝาถังน้ำมันรุ่นนี้เปิดได้ง่ายเพียงแค่เรากดเข้าไปเนี่ยรถมันก็สามารถดึงเปิดได้เลยนะฮะแต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราไปเติมน้ำมันเนี่ย เวลารถมันปิดอยู่อย่างนี้นะฮะเราจะต้องไปกดปลดล็อกก่อนปลดล็อกเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานเขาจะมากดที่นี่เพื่อให้มันปลดล็อกเพราะว่าถ้าประตูล็อกตรงนี้ก็จะล็อกด้วยแต่ถ้าปลดล็อกประตูเมื่อไหร่ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ รอบๆคันก็จะมีประมาณนี้เลยฮะอ่าแล้วก็ถัดมานะฮะมาที่เบาะของเราเนี่ยนะฮะ เป็นเบาะมีสัญลักษณ์ Coolmax นะฮะ Coolmax ก็คือเราจะ เรียกว่าเป็นเบาะที่ระบายความร้อนได้ดีก็คือสามารถที่จะไปจอดตากแดดแล้วขึ้นมานั่งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกร้อนคือไม่เก็บความร้อนหรือว่าเย็นเร็วประมาณนี้เลยนะฮะก็คือจะได้มาในแบบคู่หน้าพร้อมกับ ช่องช่องช่วงนั่งตอนที่สองก็ได้เบาะ Coolmax มาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับรถ Mu X นะฮะแล้วก็ที่พิเศษก็คือสามารถ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ หน้าหลังเนี่ยทั้งหมดแปดทิศทางหน้าหลัง ปรับเอนลงเอนขึ้นหรือจะปรับหน้าขาให้สูงต่ำเนี่ยได้ได้ทั้งหมดแปดทิศทางสำหรับคนขับนะฮะส่วนฝั่งคนนั่งก็ปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันแต่จะปรับได้แค่สี่ทิศทางเท่านั้นนะครับจะไม่ละเอียดเท่าฝั่งคนขับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ด้านหลังกันนะครับว่าเบาะเราเนี่ย สามารถปรับอะไรได้บ้างนะฮะหรือว่ามันมีอะไรอยู่ด้านหลังนะฮะง่ายๆหลักๆก็จะมีนี่เลยสำหรับคนที่นั่งด้านหลังอยากชาร์จแบตตรงนี้เลยฮะเปิดขึ้นมาชาร์จได้พร้อมกับไฟส่องสว่างด้านหลังสามารถเปิดปิดได้นะฮะ อืมนี่นะครับ มีจุดยึดสัมภาระสองข้างนะฮะง่ายๆเลยแบบเวลาอะไรที่กลัวมันจะหล่นสามารถเอาเชือกมาร้อยตรงนี้ได้แล้วก็ เห็นเชือกตรงนี้ไหมฮะเชือกตรงนี้มันมีสาระสำคัญก็คือว่าเวลาเบาะเราพับไปข้างหน้าเราสามารถดึงเชือกตรงนี้เพื่อให้เบาะมันตั้งขึ้นแต่เบาะเนี่ยไม่ได้ตั้งขึ้นแค่ แค่นี้นะฮะเราสามารถปรับเอนได้อีกโดยการดึงเชือกตัวนี้ เนี่ยปรับเอนจากเดิมได้อีกประมาณยี่สิบสององศานะฮะได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ที่พิเศษก็คือสามารถดึง ที่พิงศีรษะขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับได้ทั้งสองด้านเช่นเดียวกันแล้วก็ จะมีเข็มขัดนิรภัยให้ในตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ด้วยครับ การพับนะฮะเดี๋ยวมาดูการพับ กดลงไปกดลงไปเสร็จเราพับเราก็ดึงดึงเชือกมาเลยเนี่ยดึงเชือก แล้วก็ปล่อยลงไปเนี่ยนะฮะปึ๊บ เบาะมันก็จะเรียบลงไปนะฮะเห็นไหมฮะได้ทั้งสองฝั่ง ปึ๊บ นี่เลยอันนี้คือเวลาเราจะขนของอะไรที่แบบคิดว่ามันจะ เอ่อใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเราสามารถพับเบาะได้เพราะว่าอาจจะเราไม่ได้นั่งกันเจ็ดที่นั่งทุกๆครั้งไปใช่ไหมฮะเราก็สามารถพับเบาะตัวนี้ได้นอกเหนือจากนี้เราก็ยังสามารถพับเบาะตอนที่สองและตอนที่สามได้ด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับพับขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่เวลาเราใช้งานเราสามารถ ลงมาเพื่อให้มันกระแทกเข้ากับปุ่มล็อก แล้วเราสามารถวางของที่อาอาจจะมีน้ำหนักได้เพราะว่าด้านหลังเนี่ย มันมีความแข็งแรง ของของเบาะนะฮะไม่ต้องกังวลว่าจะวางแล้วเบาะจะเสียหาย เนี่ยฮะเอาของหนักๆมาวางได้สบายมากครับไม่ต้องกังวล ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ด้านในของรถ Mu X รุ่นนี้แล้วนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นระบบต่างๆที่มีอยู่ในรถรุ่นนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง ที่เห็นชัดเจนเด่นๆก็คือจะเป็นจอขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะเนี่ยขนาด เก้า นิ้วนะฮะขนาด เก้า นิ้ว สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay หรือระบบ Android Auto ได้ทั้งหมดนะฮะ เราจะดูแผนที่เนี่ยเราสามารถเปิดจากมือถือเพื่อให้มันขึ้นที่หน้าจอเนี่ยก็ทำได้โดยง่ายนะฮะขอให้เพียงแต่ว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะฮะถัดมาด้านล่าง จะเป็นสวิตช์เปิดแอร์ทั้งหมดนะฮะจะสวิตช์ควบคุมความเย็นทั้งหลาย เริ่มต้นใช้งานก็คือเรากด auto นะฮะ ระบบความเย็นก็จะเริ่มทำงาน สามารถแยกอิสระซ้ายขวา ด้วยปุ่มนี้ฮะดูว่า เราก็ ชอบอุณหภูมิขนาดไหนเราสามารถเลือกเอาส่วนคนข้างๆเขาอยากได้แค่ไหนก็ให้เขาสามารถปรับเอาได้นะฮะ ใช้งานได้ง่ายเพราะมันเป็นระบบดิจิตอลเห็นตัวเลขได้ชัดเจนถัดมาที่ตำแหน่งเกียร์นะฮะตำแหน่งเกียร์ก็อยู่ตรงกลางของรถซึ่งเป็นเกียร์ที่แบบขนาดกระทัดรัดจับสะดวกมือใช้งานง่ายเห็นสัญลักษณ์ของ ตำแหน่งเกียร์ชัดเจนก็คือจะมี P R N D นะฮะเห็นชัดเจนทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนแล้วก็ตรงหัวเกียร์เนี่ยก็จะหุ้มด้วยหนังเป็นหนังแท้นะฮะความรู้สึกสัมผัสที่รู้สึกสบายมืออ่าแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาระหว่างคันเกียร์เนี่ยเรายังมีปุ่ม ปุ่มอันนี้ก็คือเรียกว่าปุ่มการใช้งานต่างๆของรถคันนี้ก็คือมาเริ่มที่ฝั่งซ้ายนะฮะ ตัวนี้ตัว P สัญลักษณ์ตัว P แล้วก็มีคำว่า off นี่นะฮะเป็นการปิดการใช้งานการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ต่างๆของรถคันนี้ก็คือถ้าเรากดสัญลักษณ์ตัวนี้ปิดเมื่อไหร่เซ็นเซอร์ต่างๆที่เคยส่งสัญญาณเตือนเนี่ยมันก็จะไม่มีละ แค่กดสัญญาณสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวถัดมาเป็นสัญลักษณ์ A แล้วก็มีคำว่า off นี่สำหรับเอาไว้ใช้เวลาแบบเราไปจอดรถติดไฟแดงเนี่ย มันจะเป็นแบบ ตัวช่วยให้สำหรับเวลาเราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เวลาไปติดไฟแดงสัญลักษณ์ตัวนี้ถ้าเราไม่กดปิดเนี่ยรถคันนี้สามารถจะดับเครื่องยนต์ได้อัตโนมัติ แล้วก็เวลาเราแตะคันเร่งนิดเดียว รถคันนี้ก็จะสตาร์ทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ท ก็จะใช้งานที่ปุ่มนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่าปุ่มนี้เป็นปุ่มช่วยประหยัดน้ำมันนะฮะในกรณีถ้ารถติดไฟแดงนะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตขยับมาที่ด้านขวานะฮะ ปุ่มแรกเลยนี่เลยก็เป็นรูปรถแล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนสไลด์แล้วก็มี off ตัวนี้ในกรณีถ้าเราไม่ไม่อยาก ใช้งานปุ่มนี้เราสามารถกดปิดได้แต่ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการออกตัวถนนลื่นถ้าเราปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานแต่ในกรณีถ้าถ้าเราไม่กดปิดเนี่ยรถคันนี้จะทำงานในกรณีถ้าออกตัวถนนลื่นจะทำให้ล้อไม่ฟรีฉะนั้นแล้วผมก็ไม่ ไม่แนะนำให้ลูกค้าปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถัดมาอีกตำแหน่งหนึ่งตัวนี้เป็นสัญลักษณ์รูป หน่วงเป็นเป็นสัญลักษณ์รูปรถหันหัวลงก็คือหมายความว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเรากดใช้งานแล้วเนี่ยนะฮะสัญลักษณ์ปรากฏที่หน้าจอโอเคมันก็จะช่วยหน่วงเครื่องยนต์นะฮะ ช่วยหน่วงเครื่องยนต์เวลาลงเขาโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกมากมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เบรกไม่ต้องไม่เบรกไม่ต้องรับภาระหนักในขณะที่เราลงทางลาดชันนะฮะโดยที่กดสัญลักษณ์ตัวนี้ซึ่งเมื่อลงสู่ทาง เรียบปกติแล้วเราก็ ปิดสัญลักษณ์ตัวนี้ซะมันก็จะหายไปรถก็จะกลับมาใช้งานปกตินะฮะก็วิ่งได้ปกติเลย อ่าแล้วมาด้านล่างนี่นี่เลย เห็นอยู่ในโซนนี้นะฮะเริ่มต้นที่ด้านซ้ายเลยเป็นตำแหน่ง เบรกมือ เบรกมือแบบนี้เราเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าตำแหน่งแรกเนี่ยถ้าเราดึงขึ้น สัญลักษณ์ติดละตัวนี้คือเบรกมือไฟฟ้าก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ โดยที่ไม่สามารถจะเข็นรถได้ถ้าเบรกมือไฟฟ้า ขึ้นสัญลักษณ์สีส้มแบบนี้นะฮะ การใช้งานคือจะยกเลิกได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถเหยียบเบรกเบรกลงไปแล้วก็กดปุ่มนี้ลงไปด้วย สัญลักษณ์นี้ก็จะดับลงรถสามารถออกตัวไปได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีถ้าเราดึงไว้อยู่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกก็ได้เพียงแค่เราคาดเข็มขัดนิรภัย อ่าแล้วเราเหยียบคันเร่งเยอะนิดนึงในกรณีที่ตำแหน่งเกียร์ต้องมาที่ตำแหน่งดีนะฮะ อ่ารถคันนี้ก็จะปลดล็อกเบรกมือโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาปลด กดปุ่มนี้นะครับ และด้านล่างของเบรกมือไฟฟ้านี่ก็คือระบบออโต้โฮนะฮะการใช้งานของเขาก็คือต้องกดลงไป ก็จะขึ้นสีเขียว ขึ้นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าสถานะพร้อมทำงานการทำงานก็คือเวลาเราไปจอดติดไฟแดง เราสามารถเหยียบเบรก ลึกๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์จากตำแหน่งเกียร์ D ไปที่เกียร์ว่างนะฮะเราอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ D เฉยๆเลยแล้วเราเหยียบเบรกลึกๆรถคันนี้ก็จะไม่สามารถเคลื่อนตัวไปไหนได้จนกว่าเราจะแตะคันเร่ง แต่อาจจะแตะคันเร่ง หนักเท้านิดนึง มันก็จะปลดล็อกจากออโต้โฮออกมานะฮะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์จาก D ไป N เรามาต่อกันที่ระบบบนพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยของ Mu X รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง จับกระทัดรัดมือนะฮะ วงไม่กว้างไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถ เลี้ยวได้อย่างมั่นคงนะครับ หลักๆก็คือเริ่มต้นผมขออนุญาตจากด้านหลังมาเลยแล้วกัน ด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่ม Paddle Shift นะฮะมีลบอยู่ที่ด้านซ้ายแล้วก็บวกอยู่ที่ด้านขวาตัวนี้เนี่ยสามารถ เร่งแซงหรืออะไรเนี่ยสามารถมาปรับที่นี่ได้โดยที่ไม่ต้องไปใช้คันเกียร์ก็ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะด้านหน้าเนี่ยปุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม การใช้งานมัลติฟังก์ชันสำหรับจอจอ ดี วี ดี ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดของวิทยุ หรือจะเปลี่ยนคลื่นอะไรเนี่ยอยู่ในปุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ถัดมาด้านล่างเนี่ยถ้าเราในกรณีเราเชื่อมต่อบลูทูธกับรถไปแล้วเนี่ยเราสามารถรับโทรศัพท์จากปุ่มนี้ได้เลยนะฮะหรือจะวางสายก็ปุ่มนี้ก็ได้ครับแล้วก็ส่วนที่มีสัญลักษณ์คนเหมือนคนพูดเนี่ยนะฮะแค่เพียงกดปุ่มนี้เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงที่หน้าจอตัวนี้ว่าเราจะใช้งานฟังก์ชันอะไรเราแค่กดปุ่มนี้แล้วก็พูดไปเดี๋ยวจอเขาจะเปลี่ยนระบบการทำงานของเขาไปเองนะฮะนี่ก็คือฟังก์ชันง่ายๆสำหรับหน้าจอ ดี วี ดี ตัวนี้ แล้วถัดมาที่ด้านขวานะฮะ นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นปุ่มหลักๆ อันนี้คือเป็นสาระสำคัญจริงๆ ก็คือจะเป็นปุ่มระบบ เอ่อ เอ ซี ซี นะฮะ หรือเราเรียกว่าเอ่อ Adaptive Cruise Control ก็คือตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือถ้าเราตั้งค่าขึ้นเมื่อไหร่เพียงแค่กดปุ่มนี้ กดลงไปสัญลักษณ์ก็จะปรากฏขึ้นที่หน้าจอทันที ปุ่มแรกเนี่ยก็คือทำงานแบบขับตามคันหน้านะฮะแบบ stop and go ก็คือปุ่มนี้ เราสามารถเร่งเครื่องไปที่ความเร็วเริ่มต้นที่ สามสิบ นะฮะ จนไปถึงที่ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ที่จะสามารถขับตามคันหน้าได้นะฮะ สามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้ที่ปุ่มนี้ ปุ่มบวกเซตบวก แล้วก็เซตลบเนี่ย อันนี้เป็นการลดความเร็ว หรือเซตบวกก็คือเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นระยะห่างระหว่างรถคันเรากับรถคันหน้า ปรับได้ สาม ระดับนะฮะ จะกลับสู่เมนูหลักก่อนก่อนหน้าก็คือตัวนี้ ก็ส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นปรับการตั้งค่าหน้าจอของการใช้งานของรถคันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากทราบโปรโมชั่นของรถ Isuzu Mu X รุ่นนี้นะฮะ หรือว่าเป็นรถรุ่นอื่นๆก็แล้วแต่สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง สอง เก้า ห้า อันนี้เป็นเบอร์โดยตรงนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ในช่อง YouTube นะฮะเซลล์ปุ้ม อีซูซุ รีวิวครับ ยังไงก็ขอฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ